เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกนะคะสงสัยว่า
กินแล้วพี่ไก่
ทั่วยูทูบเบอร์ของเราอะ
โอ้
ได้ทำกันบ้านไหมวันเนี้ย
ไม่
อ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ทำเสร็จแล้วเก่งใช่ไหม
ไปทำให้
ให้แม่ให้ใบระบายสีให้แล้วบางครั้งก็ให้แม่ทำให้บางครั้งก็ทำเอง กว่าจะทำเอง
สุดยอด แม่หยิบให้มา ใช่เหรอ
กินให้ได้มันบ่เบิด ผู้ใดจองใครไว้ก็บอกมาเอาเฮ้ย
จะไปใหญ่สมุนกินมือเต็มที่ก็แซ่บ
มีแฟนหรือยัง เอามาคุยกันบ้างด้วย อ๋อถือว่ามีเมียหลายคนก็คือยังไม่มีใช่ไหม
มียัง
ไม่มี
โอ้โหเยี่ยม
อร่อยนะ เป็นไหมผักเน่า
นี่มันร้อนเกิน
เป็นบอผักเน่า รู้จักปะ
ไอ้เนี่ย
ผักเน่า ผักชะอมนะคะ ภาษา ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ให้เฮงๆรวยๆสุขภาพดีค่ะ บ๊ายบายด้วยจ้า ไปเลี้ยงล้างจานก่อน